ใครที่กำลังมองหากระเป๋าถือสักใบหนึ่งเป็นยี่ห้อ Longchamp หรือว่าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Longchamp ห้ามพลาดค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Bonjour à tous วันนี้นะคะพี่อัชราจะพาเพื่อนๆไปรีวิว เปิดถุงช้อปปิ้งแล้วก็ราคาก็โหแบบเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ แล้วใครนะคะที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ sac Longchamp หรือกระเป๋าถือ Longchamp เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ แล้วก็สาวๆคนไหนที่กำลังมองหาในการซื้อกระเป๋า sac Longchamp นะคะ ตามพี่อัชราไปเปิดถุงช็อปกันเลยค่ะ แล้วก็ไปดูนะคะว่าข้างในพี่อัชราได้ sac Longchamp มากี่ใบ แล้วก็กี่แบบไปเปิดถุงช็อปกันเลยค่ะ ค่ะเรามาเปิดถุงกันเลยนะคะ ถุงทั้งหมดที่พี่ไปช็อปมาได้มาสดๆร้อนๆนะคะ ก็จะมีเอ่อสามถุงนะคะ นี่นะคะ แล้วข้างในนั้นจะมีกี่ใบ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกที ร้านนะคะก็จะเป็นชื่อร้านดา ดาเลรี่นะคะ ดาเลรี่นะคะ เป็นร้านประจำที่พี่อัชราเคยไปซื้อ sac Longchamp บ่อยเกือบทุกปีนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งถุงแล้วนะคะ ถุงที่สองนะคะ นี่นะคะ ข้างในจะมีกี่ใบ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่ก็ใบที่สองนะคะ แล้วก็จะมีอีกถุงหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ร้านเดียวกันนะคะ ดาเลรี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดถุงแรกกันเลยนะคะหนึ่งใบสองใบสามใบนะคะนะคะนะคะ ถุงที่สองนะคะ มีหนึ่งใบสองใบ ที่สามนี่นะคะ ห้าใบแล้วหกใบ ใบที่เจ็ดนะคะ โอเค เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ อ่า ถุงแรกนะคะ ใบแรก ก็จะเป็น อ่า สีดำนะคะ กระเป๋าเป้นะคะ แล้วก็มีซิป และกระเป๋าเล็กๆข้างหน้าใส่สัมภาระนะคะ แล้วก็การเปิดก็จะเป็นกระดุมนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เปิดได้แบบนี้ แล้วก็จะมีการขยายโดยการลูดนะคะ ส่วนข้างในใช้วิธีไหนยังไง เดี๋ยวพี่อัชราจะมารีวิวคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอเปิดถุงช็อปก่อนนะคะ มีเขาเรียกว่าโลโก้นะคะ สามารถที่ สอดมือเข้าไปได้ แล้วสายก็จะเป็นสายไนล่อนนะคะ แล้วก็หนาทำให้เราพายไม่เจ็บหลังนะคะ นี่ก็หนึ่งใบแล้วนะคะ ราคาที่ซื้อมานะคะเจ็ดร้อยห้าสิบยูโรนะคะ ซึ่งเป็นราคาเต็มนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบยูโรนี่ราคาเต็มของที่ร้านไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือเมืองฝรั่งราคาก็อยู่ในราคานี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันลดลดราคาซึ่งเป็น troisième marque นะคะ เพื่อนๆที่อยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะคะ ตอนนี้นะคะรีบไปซื้อเลยนะคะ เป็นวัน น่าจะอาทิตย์หน้าน่าจะเป็น troisième marque ก็คือลดราคาครั้งที่สามนะคะคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีน่าจะมีการแถมให้กับคนที่เป็นลูกค้าพิเศษด้วยนะคะ พี่อัชราได้ทุกอย่างนี้มาด้วยเป็นลูกค้าพิเศษนะคะคือการตอนแรกก็จะลดราคาแค่ สามสิบถึงสี่สิบ นะคะพอหลังจากนั้นบางใบนะคะก็จะลดให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็จะมีการลดพิเศษอีกเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะให้สำหรับลูกค้าประจำอย่างพี่อัชราเนาะเพราะว่าไปซื้อร้านเขาเกือบทุกปีเลยนะคะโอเคอันนี้เราก็หนึ่งใบแล้วนะคะเป็น sac sac à dos ก็คือ sac เป้ข้างหลังนะคะดูใบที่สองกันนะคะ Tour Day นะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะซึ่งจะต่างจากรุ่นเก่านะคะรุ่นเก่าก็จะไม่มีลวดลาย เป็นวงแหวนที่ แม็กติดมากับตัวริมกระเป๋าที่ห้อยตรงนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะ มีสอง สองชั้นนะคะคือมันจะแตกต่างจากรุ่นเก่านะคะแล้วก็แล้วก็จะมีสายห้อยข้างในนะคะนี่นะคะสายห้อยเป็นกระเป๋าถือก็ได้เป็นกระเป๋าสะพายก็ได้แล้วก็ส่วนพิเศษก็จะมี วงแหวนตรงนี้นะคะแล้วก็มีสายหนังผูกให้เป็นระยะลงมานะคะนี่ก็เป็น sac à main ที่ชื่อว่า Tour Day นะคะ Tour Day ก็เป็นแบบว่ากระเป๋าถือนะเป็นรุ่นชื่อของเขานะคะในราคาที่ เจ็ดร้อยยี่สิบยูโรนะคะพี่อัชราซื้อได้ครึ่งราคาก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่พี่อัชราได้ลดพิเศษจากลูกค้าพิเศษขาประจำนะคะเพิ่มให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะก็ได้มาราคาที่คุ้มมากๆเลยนะคะสาวๆคนไหนสนใจรีบไปหาซื้อนะคะอันนี้ก็เป็นใบที่สองนะคะ ใบที่สามกันนะคะค่ะก็เป็น sac à main Tour Day ก็เป็นรุ่นรุ่นก่อนก่อนนี้นะคะคือรุ่นสีดำเนี่ยเป็นรุ่นใหม่นะคะอันนี้ก็เป็นสีกากีนะคะนี่นะคะรุ่นรุ่นเก่านะคะรุ่นเก่าแต่ไม่ใช่เก่านะออกก่อนหน้าที่จะมีตัววงแหวนข้างหน้านะคะอันนี้ขนาดกับ ขนาดก็จะเท่ากันกับสีดำนะเท่ากันเลยค่ะแต่ว่าตัวนี้มันจะมีพิเศษคือหนึ่งจะหนักกว่าตัวนี้หน่อยหนึ่งนะคะเพราะว่าเขามีการแต่งนะคะแต่งเสริมคือใส่วงแหวนเข้าไปนะคะแล้วก็เพิ่มตัวหนังเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะคะทำให้ลักษณะความน้ำหนักของตัวนี้หนักกว่าตัวนี้ตัวนี้เบานะคะตัวนี้เป็นเรียบง่ายนะคะนี่นะคะ เหมือนกันข้างหลังนะคะราคาห้าร้อยแปดสิบในราคาที่ปกตินะคะไม่ว่าจะเป็น อยู่ในเมืองไทยหรือเมืองฝรั่งหรือสาขาไหนก็แล้วแต่ราคาก็จะไม่ต่างไปจากนี้นะคะก็ได้มาถูกใจเพราะว่าสีนี้ พี่อัชราเคยมองแล้วแต่ไม่เคยลดราคาเลยนะเห็นถือว่าคุ้มมากๆเลยแล้วก็สวยด้วยนะคะพี่อัชราชอบสีนี้มากเลยแล้วก็หมายตาไว้นานแล้วนะคะนี่นะคะก็มีสายสะพายเป็นใบที่สี่นะคะอ่าทีนี้เราก็จะมาดูใบที่ห้าเป็นกระเป๋า ชื่อเอ่อชื่อของของของเขานะคือเอ่อ Amazon นะนะคะ Amazon นะคะเป็นกระเป๋าถือแบบ เก๋ไก๋สำหรับ ทุกวัยนี่ก็เป็นไซส์ S นะคะเป็นเอ่อเอ่อเป็นแบบของ Amazon นะคะ Amazon ทำภาษาฝรั่งนะคะ Amazon เนอะนะคะแล้วก็เป็นเอ่อสีพูดเดอนะคะคือสีแป้งนะคะสีชมพูออกแป้งนะคะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะสายก็จะเป็นโซ่นะคะแล้วก็มีสองระดับเราเลื่อนเป็นการสะพายยาวหรือสะพายสั้นได้เลยนะคะส่วนกระดุมนะคะก็จะเป็นการเปิดอย่างแบบนี้นะคะแล้วก็มีการถักอย่างนี้สวยมากตัวนี้ก็ซื้อให้ลูกสาวเหมือนกันนะคะเพราะว่าฉวยโอกาสได้ราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะห้าร้อยสี่สิบในราคาเต็มแล้วก็ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอหลังจากนั้นก็ลดให้พี่อีกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าคุ้มมากเลยโอเคเรามาดูใบที่ห้ากันนะคะก็จะเป็นแบบเอ่อเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะคะคือแบบ Amazon นะคะ Amazon ที่เป็นสีดำนะคะ ที่มีโซ่เหมือนกับตัวสีอองฟูสเมื่อกี้นะคะแบบเดียวกันแต่ต่างกันตรงที่ไซส์ใหญ่กว่านะคะไซส์นี้คือไซส์ L นะคะตัวนู้นไซส์ S นะคะนี่เก๋มากเลยนะคะสายเขาก็จะถักนะคะสายถักนะคะแล้วก็เปิดก็ง่ายนะคะข้างในก็มีลวดลายนะคะข้างหลังก็เรียบๆนะคะไม่ทำลายเสื้อผ้าของเรานะคะแล้วก็สามารถที่จะนะคะล่อน ระดับความสายให้ที่เราอยากจะสะพายเนี่ย โอเคเลยนะคะนี่ก็เป็นใบที่เป็นเป็นใบที่ห้านะคือรุ่น Amazon ในราคาเต็มนะคะก็คือห้าร้อยเก้าสิบ นะคะแล้วก็ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะคะก็ถือว่าคุ้มมากเลยอันนี้ก็เป็นของลูกสาวนะคะเรามาเปิดใบที่หกกันนะคะรุ่นนี้นะคะก็เป็นรุ่นกระเป๋าถือที่แบบว่าพก ไปไหนมาไหนสะดวกสบายสำหรับคนที่ ชอบสัมภาระน้อยโอโซคือกระเป๋ากระเป๋าสะพายแบบเล็กๆนะคะนี่นะคะข้างในก็จะเป็นเงินอย่างนี้นะคะแล้วก็ข้างหลังก็เรียบๆนะคะเป็นสายสะพายนะคะเราสามารถดึงออกมานะคะแล้วก็ ไม่สามารถถอดได้นะคะปรับได้นะคะอันนี้ก็เป็นสีอีวัวนะคะในราคาที่สามร้อยยี่สิบยูโรนะคะซื้อในราคาลดครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็แถมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นของลูกสาวนะคะขอบอกนะคะใบสุดท้ายนะคะเป็นใบนี้แหละที่ทำให้พี่ช็อปมาได้ถึงเจ็ดใบ
เป็นตัวนี้เลยนะเป็นตัวการเลยนะคะ
เป็นสีที่พี่ต้องการมานานแล้วด้วยนะคะแล้วก็ไม่เคยลดราคามาก่อนหน้านี้เลยเป็นเวลาตั้งหลายปีแล้วไม่เคยลดแล้วบังเอิญนะคะเข้าไปปุ๊บเนี่ยคือตาเรานี่มันก็ดีเนาะคือมองไปปุ๊บก็เห็นปั๊บเลยแต่ แต่นะคะแต่ราคายังลดไม่ถูกใจนะคือลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ยืนลังเลตอนแรกเลยนะคะที่จับใบนี้ใบแรกนะคะยืนลังเลว่าจะเอาหรือไม่เอาแต่สุดท้ายก็คุณสนใจตัวไหนบอกเขาแล้วเขาจะทำราคาเลพรีให้เบรเซลงได้คือลดลงนะคะเขาก็บอกใบนี้นะคะลดให้คุณปกติแล้วในช่วงนี้ก็จะลดราคาครั้งสุดท้ายคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขายังไม่ได้เปลี่ยนป้ายเราก็เลยดีใจนะคะดีใจแล้วก็บอกโอเคงั้นฉันก็เอาใบนี้นะคะคุณซื้อสามใบเนี่ยคุณก็จะได้ลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้แหละค่ะก็เลยกลายมาเป็นเจ็ดใบ ก็คือสาเหตุนั้นเองนะคะเรามาเปิดดูข้างในกันเลยนะคะว่าใบนี้คืออะไรนี่นะคะใบนี้ก็คือรุ่นโฮโซเหมือนเดิมนะคะแต่เป็นสีที่พี่อัชราต้องการนะคะพก แบบนี้นะคะค่ะราคาก็สามร้อยหกสิบยูโรซึ่งแพงกว่าตัวสีอีวานะคะสี่สิบยูโรนะคะแต่พี่อัชราก็ ดีใจที่ได้ในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คุ้มนะคะ ก็นะคะใครที่กำลังมองหากระเป๋าลักษณะไหนนะคะดูตัวนี้ตัวอย่างของพี่อัชราได้เลยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะพี่อัชราก็จะมารีวิวแต่ละใบชมข้างในกันนะคะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่มองหาซื้อกระเป๋านะคะอยากจะแนะนำให้ซื้อกระเป๋าซัก Longchamp นะคะกระเป๋าที่ทนด้วยยิ่งใช้ยิ่งสวยนะคะแล้วพี่อัชราก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของซัก Longchamp มานานแล้วใช้ทุกใบไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะคะรูปทรงหรือว่าสีนะคะยังอยู่ดีเลยถ้าเรารู้จักใช้รักษานะคะสีเขาก็จะอยู่คงทนแล้วก็เก็บรักษาให้เป็นอย่างดีนะคะเวลาเราเก็บเราก็เก็บให้เขาปลอดภัยจากแสงนะคะเขาก็จะอยู่กับเราได้นานแล้วก็ในฐานะที่พี่อัชราเป็นลูกค้าประจำเนาะใบนี้พิเศษสำหรับพี่อัชราเนาะเพราะว่าซื้อเยอะนะคะคือไม่ได้ต่อเลยนะคะไม่ได้ต่อราคากับทางร้านนะคะพอพี่หยิบใบนี้ไปปุ๊บพี่บอกว่าพี่เอาใบนี้ด้วยให้เป็นแถมนะคะนี่คือสิ่งที่พี่ได้มาจากการช็อปในครั้งนี้แล้วก็ไม่พอนะคะจะได้มินิใส่เหรียญนะคะเป็นกระเป๋าเล็กๆนะคะราคาก็อยู่ในสามสิบห้ายูโรก็ดูการเย็บฝีมืออะไรของคะของปลอมของจริงเนี่ยเราดูออกนะคะต้องไปซื้อที่ร้าน Longchamp เท่านั้นนะคะหรือมาซื้อที่ฝรั่งเศสเพราะว่าที่ฝรั่งเศสจะไม่มีของปลอมเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ซัก Longchamp จริงๆนะคะจะดูออกทุกการเย็บประกอบจะเป็นกระดุม mark ของ ผู้คนขี่ม้านะคะคือ mark Longchamp เนี่ยนะคะซิปนะคะหรือหนังนะคะวันนี้นะคะเพื่อนๆคนที่กำลังมองหากระเป๋าใช้กันอยู่นะคะก็ขอแนะนำให้เป็นซัก Longchamp นะคะถูได้ทั่วไปเลยเป็นกระเป๋าที่ทนนะคะแล้วก็เรียบง่ายนะคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาซื้อกระเป๋าอยู่การที่ไปซื้ออะไรก็แล้วแต่ขอให้ คำนวณนะคะแล้วก็คิดดีๆก่อนที่จะซื้อนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้พี่อัชราทุกครั้งด้วยนะคะถือว่าเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะคราวหน้าพี่อัชราจะมารีวิวซักอามานะคะหรือว่ากระเป๋าแต่ละชนิดเนี่ยนะคะข้างในเป็นรูปแบบไหนดูกันยังไงว่าเป็นของแท้นะคะเดี๋ยวไปติดตามกันคลิปหน้าอย่าพลาดนะคะวันนี้พี่อัชราขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายโอวาตุโม